วันนี้ได้รับเชิญนะครับมาเป็นวิทยากรบรรยายในหัวข้อเรื่องของ The New Generation of Monopolar RF ก็คือตัวโปรแกรม XERF นั่นเองนะครับ ก็รู้สึกว่าสนุกมากนะครับ แล้วก็มีความตื่นเต้น มีความเป็นกันเอง แล้วก็แลกเปลี่ยนความรู้กันแบบหมดเลยนะครับแบบเปิดใจกันนะครับ วันนี้เรา discuss กันอย่างเมามันมาก ก็เป็นที่น่าจดจำแล้วก็มีประโยชน์นะครับ ต่อวงการทางผิวหนัง และก็ทางความงามมากเลย
ก็วันนี้ได้มาบรรยายในงานในเรื่องของกลไกการทำงานการออกฤทธิ์แล้วก็ผลลัพธ์ที่เราคาดหวังหลังจากการทำเครื่องมือของโปรแกรม XERF ทุกคนก็ให้ความสนใจดีครับ ทุกคนก็สนใจที่จะเรียนรู้ข้อมูลใหม่ๆนะครับกับแนวทางในการยิงการให้พลังงานในการใช้งานของเครื่องณปัจจุบันครับ ก็เดี๋ยวฝากให้ทุกคนติดตามกันนะครับ อันนี้ก็เป็นเวิร์กช็อปครั้งแรกที่เกิดขึ้นในภาคใต้นะครับ แล้วต่อไปอนาคตก็จะมีเทคโนโลยีใหม่ๆ วิธีการยิงใหม่ๆ แล้วก็เทคนิคใหม่ๆเพิ่มเติมในอนาคตครับผม